ไหมครับ
ครับ
แม่ถามนิดนึงลูกพอดีมีสมาชิกในกลุ่มนิรมิตเทวาจุติเนี่ยลูกเขามีคำถามมาว่าที่มีคำถามมาเมื่อเช้านะลูกว่าพอดีเขามีการถกปัญหาธรรมกันคือมีการนั่งคุยเรื่องธรรมกันอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยจะมีบางคนเนี่ยที่เขามีความคิดว่าเราอะสวดมนต์หรือว่าอ่านหนังสืออ่านพระไตรปิฎกหรือว่าอ่านธรรมะเนี่ยก็จะสามารถเกิดเป็นสมาธิจนเข้าสู่พระนิพพานได้เนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นความจริงไหมลูก
ไม่เป็นความจริงครับ เพราะคนที่จะเข้าสู่นิพพานได้ต้องนั่งสมาธิครับ
อ๋อต้องเริ่มจากการนั่งสมาธิสวดมนต์อ๋อเพื่อให้เข้าฌานอย่างนั้นน่ะลูก
เพื่อให้เข้าฌาน ครับ
อ๋อแล้วถ้าเราสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ย มันสามารถทำให้จิตเป็นสมาธิจนถึงไปตรงจุดตรงนิพพานได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ขนาดเสียงของบทสวดมนต์ ที่เป็นบุญยังทำจิตพิจารณาไม่ได้เลย
อ๋อหมายถึงว่าเรายังไม่สามารถเอาจิตไปผูกไว้กับเสียงสวดมนต์ตามเสียงที่เราเปล่งออกมาได้เลยใช่ไหมในความหมายอย่างนั้นใช่ไหมลูก
ครับ ก็เพราะเสียงบุญครับ
อ๋อ ก็คือบางทีเราก็ทำสมาธิไม่ได้อะเนาะก็คือได้แต่คำบทสวดอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ครับ ครับ
อืม
แต่ทำมากี่ได้ก็ต้องพยายามครับ
อ๋อ อ๋อก็ต้องพยายามก็คือต้องใช้วิธีการจากการนั่งสมาธิใช่ไหมลูก
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยถามว่าแล้วการเรียนอภิธรรมเป็นการเรียนตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาสมองสอนจิตเนี่ยเขาบอกเขาถามมานะว่าเป็นการเอาสมองเข้าไปสอนจิตเนี่ยสมองแล้วมันสามารถสอนจิตได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ เพราะสมองเป็นแค่ส่วนเล็กๆของสังขาร มันจะไปสอนจิตได้ยังไง
อ๋อ อ๋อสมองเป็นส่วนหนึ่งของสังขารเท่านั้นเองใช่ไหม
อ๋อ สมองแค่เป็นส่วนหนึ่งของสังขาร
แค่เอาไว้จดจำทุกอย่าง
เอาไว้จดจำอืม
แต่ ก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่บุญบารมีมันเหนือกว่านั้น มันใหญ่กว่านั้น
อ๋อ ใหญ่กว่านั้นใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อแสดงว่าระหว่างสมองกับจิตเนี่ยก็คือสมองเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกายสังขารถ้าฟังจากที่ลูกพูด
ครับเป็นแค่ส่วนเล็กๆของการสังขารแค่เนี้ย
อ๋อก็คือส่วนหนึ่งของกายสังขาร
ครับ
อ๋อไว้เรียนรู้จดจำอย่างนั้นไหมลูกในความหมายของลูกอ่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ แล้วถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าถ้าจิตกับสมองเนี่ย อะไรเป็นประธานนะลูก
อ๋อ ก็ต้องจิตอาทิครับ
อ๋อจิตเป็นประธานเพราะฉะนั้นเนี่ย
จิตใหญ่กว่าสมอง
จิตใหญ่กว่าสมองเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่สมองจะมาสอนจิตได้ใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อพอเข้าใจแล้วหมายความว่า
อ๋อ
การสวดมนต์เนี่ยอ่าน ธรรมะต่างๆก็เราได้บุญ
ครับ
อืม
แต่ไม่เพียงพอที่จะเข้า
ครับ
ก็
สู่
ฌานครับ
สู่ฌานได้
ฌาน
มันไม่เกี่ยวกันเลยครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
อื มเข้าใจเข้าใจละการที่ได้ฌานต้องทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานถูกต้องไหมครับ
ใช่เหรอพ่ออย่างว่าเวลาเราสวดมนต์น่ะเหมือนที่ลูกบอกอะจิตเราจะไปจับกับเสียงสวดมนต์มันจับได้ไม่ทุกขณะหรอกมันก็จับ
ครับ ครับ
อืม
ได้เป็นช่วง
แต่การ นั่งสมาธิน่ะ มันเข้าฌานได้ครับ ถ้าใครเก่งๆมากก็สามารถนั่งปุ๊บเข้าฌานได้ปุ๊บ
ๆอื
อ๋อ
ถ้าจิตดีๆใช่ไหมลูก
แต่ถ้าองค์พระสักยมุนีก็สามารถสวดมนต์แล้วก็เข้าฌานได้เลยครับ
อ๋อ
แต่คนธรรมดาทำไม่ได้หรอกเพราะไม่รู้ว่าการนั้นเขาทำบุญทำทานนั่งสมาธิมากี่ภพกี่ชาติ
อ๋อถึงจะสามารถที่จะมีตรงนี้ได้
อ๋อ สั่งสมบุญบารมี
ครับ
อ๋อ
มาหลายภพชาติแล้ว
บางทีก็มันพันชาติ
โอ้ไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมลูก
อื
ครับ
มเข้าใจเข้าใจครับ
อืมโอเคขอบคุณมากเลยครับลูกเข้าใจแล้ว
ขอบคุณครับน้องไนท์ครับขอบคุณครับ
ครับ ทุกคนต้องพิจารณาตัวเองว่าจิตหรือสมอง ใครเป็นประธาน
อ๋อ
โอเค
โอเคเข้าใจเลยลูกขอบคุณมากครับชัดเจนนะพ่อนะขอบคุณมากครับลูกครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องไนท์ขอบคุณครับ